นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
อดีตเคยพังแค่ไหนไม่อยากเป็นแค่คนคุยจองมาเลยครับ
ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโตเป็นคนของใจ
ไม่อยากเป็นแค่คนคุยรีบรีบจองโต๊ะนะครับเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องพบกับคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
วันพุธที่ยี่สิบกันยายน
เดอะทิด ดอทคอม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ซีดผับแอนด์บาร์โรงแรมพิมายอินพิมายสำรองจองโต๊ะโทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง แปด สาม หก เก้า ห้า หรือ Facebook Fanpage ซีดผับแอนด์บาร์
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุถึงน้องอยู่ตลาด เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันนั่ง อายเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนเฮาเด้อเดียงดัง
อย่าลืมวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้พบกับคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำที่ซีดผับแอนด์บาร์โรงแรมพิมายอินพิมายสำรองจองโต๊ะโทร
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง แปด สาม หก เก้า ห้า หรือ Facebook Fanpage ซีดผับแอนด์บาร์
สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม.